สวัสดีครับ ก็อันนี้จะเป็น คลิปที่จะพูดถึงตัว Global Parameter นะครับ ก็ Global Parameter ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ตรง Manage ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นี่ นะครับ ตัว Global Parameter นะมันจะเป็น เครื่องมือนะครับที่ใช้ในการ ควบคุมค่ามาตรฐานนะครับ ที่แบบอะไรก็ตามที่เราใช้ซ้ำๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไฟล์ที่อยู่ใน Revit นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเขาที่เขาทำนะครับ แต่หน่วยเนี่ยอาจจะ เนื่องจากเป็นหน่วยนิ้วมานะนี่ผมแค่เปลี่ยนเป็นมิลนะครับ อ่าแล้วถ้าเราจะสร้างขึ้นมาเองล่ะนะครับ ผมเราจะสร้างเองนะครับ อย่างเช่นนะครับ ความสูงของฝ้านะครับ เราก็จะสามารถกำหนดเป็นตัว global parameter ได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ นี่ ถ้าเราจะสร้างเราไปที่ตัว ไปที่รูปตัดนะครับนี่นะครับ เนี่ยผมใส่ตัวที่เป็นเหมือนกับ ระยะให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้นะครับมันจะมีอยู่ สามเมตรสิบนะครับกับสามเมตรสองนะครับ นะครับ สมมติว่าเรานะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัว ความสูงของฝ้าตัวนี้ครับ ให้มันเป็น global parameter นะครับ ผมก็คลิกที่ตัวฝ้า แล้วคลิกตัวนี้นะครับ ตรง property นะครับ ตรง S คลิกเข้าไปนะครับ อ่า แล้วเราก็เลือกปึ๊บ นะนี่ อ่า แล้วผมก็ตั้งชื่อนะครับ ว่านี่เป็นครับ ceiling height นะครับ นี่กดโอเค นะครับ นี่ก็จะมีมาละ กดโอเค นะครับ ก็จะกลายเป็นสีเทาแปลว่ามันจะถูกควบคุม นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูนะครับ ถ้าเราเปลี่ยน นี่ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ apply นี่มาได้แล้วนะครับ ทีนี้ว่าเราจะไปใช้กับตัวอื่นนะครับ เราก็กดที่ตัว ฝ้านี้นะครับ อ่า อันนี้มัน สามหนึ่งศูนย์ศูนย์อยู่แล้วนะสมมติว่าผมจะให้มันเป็นตัวเดียวกัน นี่ นะครับนี่ สมมติว่าผมจะเปลี่ยน ความสูงของฝ้านะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็ จะให้มันประมาณสามเมตรสามมาให้สูงหน่อย apply นี่เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยน ทั้งคู่เลย นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือตัวที่เรา ใช้ตัว global parameter นะครับ บางคนก็อาจจะสมมติว่าเราเริ่มทำอาคารว่าเรา สมมติว่าเราเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับนี่เปิดโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่แล้วเรา อาจจะ เริ่ม add ระดับชั้นนะครับ สมมติว่าเนี่ยครับ อันนี้นะครับถ้าซูมเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมี ระยะที่มันเท่ากันบ้างไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็น global parameter อย่างที่ตัวนี้นะครับ คือแบบบางที บางชั้นมันจะเป็นพวก typical floor อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะอันนี้ผมใส่ เด ระยะไปแล้วผมก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราไม่ได้ไป สร้างจากตัวนี้เนาะไม่ได้สร้างจากตัวนี้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเอา dimension ที่มีอยู่อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับผม นะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็กด add parameter นะครับนี่ อ่านี่ครับผมก็ทีเนี้ยตัวเนี้ยสมมติว่าผมจะตั้งชื่อนะครับว่าเป็น อ่า ปึ๊บ นี่นะครับ floor to floor height กดโอเค นะครับ เห็นไหมครับว่าทุก ตัวก็จะเท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ยทุกระยะ ของ floor เนี่ยก็จะเท่ากันหมด นะครับ ทีนี้สมมติว่า ผมจะเปลี่ยนก็ไปที่ global parameter อีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นสมมติ ผมเปลี่ยนระยะเป็น สามเมตรห้า นะครับ นี่ นะครับ ก็จะกลายเป็นสามเมตรห้าหมดเลยนะครับนี่ถ้าเราคลิกตัว ตัว floor นะเห็นไหมครับมันก็จะมีเป็นเหมือนกับเป็นตัว parameter ขึ้นมาให้นะครับ อันนี้ก็จะ สะดวกสมมติว่าเรา มีการเขียนชั้นเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ add parameter ตัวนี้ให้เป็น global parameter ตัวนี้ได้ ทีนี้มันจะมีความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัวที่เป็น global parameter project parameter share parameter นะครับ ก็ ตัว ที่มันจะต่างกันเนี่ยนะครับผมคือตัวที่เป็น project parameter นะครับเราคือเราจะเหมือนกับ ใช้ ควบคุมเจาะจงนะครับ ก็คือในตัว project นั้นๆนะครับ ตัว project parameter share parameter คือตัวที่เรานะครับ ก็ แชร์จากโปรเจกต์หนึ่งไปอีกโปรเจกต์หนึ่งหรือแม้แต่ family นะครับ แต่ตัว global parameter เนี่ยนะครับผมก็คือมันจะเป็นตัว ควบคุมนะครับ พวก อาจจะเป็นวัตถุนะครับผมหรือ อาจจะเป็น geometry ต่างๆ ที่อยู่ในตัว Revit นะครับ ก็คือมันก็จะใช้ต่างกันนะครับ ตัว หรือนะครับบางทีตัว Project Parameter เนี่ยนะครับมันก็จะใช้สำหรับการจัดการข้อมูลโมเดลต่างๆนะครับ เช่นข้อมูลประเภทผนัง วัสดุแต่ละชนิดนะครับ ใช้พารามิเตอร์ก็จะใช้ตอนที่เราเชื่อมโยง schedule นะครับ หรือตารางข้อมูลนะครับ เช่นการคำนวณพื้นที่นะครับ อัตโนมัติ อ่าแต่ถ้าเรามาดูตัวที่อยู่ใน schedule นะครับ ตัวนี้ view schedule ปึ๊บอ่านะครับถ้าว่าเราดูในฝ้าเพราะเมื่อกี้ อันนี้ level นะเราทำ level จะมีไหมนะครับเรากด level โอเคปึ๊บอ่าเห็นไหมครับว่ามันจะไม่มีตัวพารามิเตอร์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นี้นะครับผมว่ามันไม่ใช่ตัวที่จะมาใส่ในตัวที่เป็นอ่า schedule นะครับผมก็คือมันจะแค่ควบคุมระยะและก็ความสูงนะครับ แล้วก็จะไม่ได้อยู่ในตัว schedule ตัวนี้จะไม่เหมือนแชร์พารามิเตอร์กับตัว Project Parameter นะครับนี่อันนี้ผมปิดก่อนนี่นะครับอ่าสำหรับเรื่องอ่า global parameter ก็จะประมาณนี้นะครับ
Blue to sunshine, take me high, lift me up into the sky. Feel the warmth I can't deny, chase away the tears I cry. Morning light upon my face. Soft.